พระบาทสมเด็จ พระเจ้า อยู่หัว พ่อหลวงของเมืองไทย บารมียิ่งใหญ่ น้ำพระทัยล้นธรณิน ทรงครองราชย์โดยธรรม แผ่นดินงาม น้ำควานทอง สุดยอดนักคิดนักปกครอง ประชาแสสอง ก้องไกล ทรงสถิต ทุกดวงใจ เรารักพระเจ้าอยู่หัว ขอ พ้องไทย ร้อยใจ ถวายพระพร ให้พระชนมายุยาวไกล ศูนย์รวมใจของไทยนิรันดร ขอพระองค์ จงทรงพระเจริญ ขอพระองค์ จงทรงพระเจริญ ขอพระองค์จงทรงพระเจริญ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับญาติผู้ใหญ่ที่เคารพครับญาติพี่น้องที่รักครับแล้วก็คุณที่รักนะครับ คุยข่าวเล่าเพลงวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 28 เมษายนแล้วนะฮะ
ครับผม
2556 ครับ
คริสตศักราช 2013 ครับ
ฮิจเราะห์ศักราช 2434 ครับ
ใช่แล้วครับเราก็กลับมาพบกันทุกๆวันอาทิตย์โดยเวลาประมาณ 4 ทุ่มโดยประมาณ
ประมาณก็อาจจะเลยไปบ้าง
ครับผม
นะครับบางครั้งเพราะว่ารายการแต่ละรายการของเราเป็น feel เป็นอารมณ์นะฮะ
ใช่แล้วครับ ครับผม
มันก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าญาติพี่น้อง
เพราะเราไม่ได้คิดถึงธุรกิจที่แบบโอ้โหเป็นวินาทีอะไรกันอย่างนั้น
ไม่เป็นไรครับเพราะญาติพี่น้องต้องรอจนกระทั่งรายการนี้เริ่มแล้วก็จบไปด้วย แล้วยังมีข่าวอีก
ใช่แล้วครับ ครับผม
คือ ASTV เนี่ยส่วนใหญ่จะดูกัน all day all night นะครับทั้งวันทั้งคืนนะครับ
ครับ ใช่
เป็นมารยาท รู้สึกว่าเปิดไว้แล้วมันก็เป็นเพื่อนเราได้ แต่บางทีก็ต้องพักทีวีบ้างนะครับเพราะว่าเขาทำงานหนักครับ
ใช่แล้วครับ ครับผม ใช่ เอาละครับก็เหมือนเดิมนะครับรายการนี้อยู่กับพ่อแม่พี่น้องทุกๆวันอาทิตย์นะครับทาง ASTV แห่งนี้แหละครับแล้วก็ยังคงได้รับการสนับสนุนหลักโดย ASTV สินค้า
ครับ
ASTV ทั้งหมดนะครับแล้วก็รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆของ Hammer เองครับ
ถูกต้องครับ
วันนี้เปิดฉากมายังคงเช่นเดิมนะครับอากาศยังร้อนอยู่นะครับแล้วก็จะมีฝนบ้างมีอะไรบ้างเพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพกันด้วยเราเริ่มต้นมากับเพลงเรารักพระเจ้าอยู่หัวเหมือนเดิม
อือฮึ ครับ เอกลักษณ์ของรายการ
เพราะจะบอกว่าคนไทยนั้นยังไงก็แล้วแต่
ครับ
รู้ดีครับว่าในหลวงนั้นรักพวกเราทุกคนเพราะฉะนั้นคนไทยผมเชื่อว่ารักในหลวงกันทั้งสิ้น
จริงๆอะครับผมเชื่ออย่างนั้นครับว่าส่วนลึกของคนไทยแล้วในหัวใจรักพระองค์ท่าน
ใช่
ราชวงศ์ทุกพระองค์
ครับ ใช่แล้วครับ
แต่ว่าบางครั้งมันอาจจะถูกกล่อมหูอะครับ บางทีคนเรามันก็มีเผลอผายตามเข้าไปบ้าง
ใช่แล้วครับ
แต่มาคิดให้ดีแล้วคนที่พูดนั้นมีความสำคัญแค่ไหนนะครับ
อืม อืม
ที่เขาจะไปเปรียบกับพระองค์ท่านได้
ใช่
หากว่าเปรียบเทียบกันแล้วเปรียบเทียบไม่ได้เลย
ครับผม
ก็จงอย่าไปเชื่อเขา
ใช่แล้วครับ
มันง่ายนิดเดียวเองอ่ะอย่าไปเห็นกับสินจ้าง
อืม อืม
หรือว่าเงินที่เขาให้กู้ยืม
ใช่แล้วครับ
แล้วก็ให้โอกาสเลื่อนการผัดผ่อนหนี้สินแต่ว่าต้องไปลงเบอร์นั้นต้องไปลงเบอร์นี้
อืม
ต้องไปประชุมตรงนั้นต้องไปชุมนุมตรงนี้ สิ่งเหล่านี้นะเขาเบนให้เราเฉยฉายไป
ใช่แล้วครับ
ก็เท่ากับว่าเขาหลอกเรา เปรียบเช่นคนเหล่านั้นเป็นดั่งมาร
ครับ
ซาตานหรือไซตอนครับ
ครับผมเอาละครับเปิดฉากมายังคงเช่นเดิมนะครับแล้วก็ยังมีกิจกรรมดีๆนะครับในเรื่องของศักดิ์สยามินและก็มเหศักดิ์นะครับมเหศักดิ์กับศักดิ์สยามินซึ่งยังคงสามารถที่จะติดต่อและหารายละเอียดแล้วก็สามารถที่จะจับจองกันได้แล้วก็สั่งจองไม่ว่าจะไปปลูกเองหรือว่าจะนำให้ทางโครงการไปปลูกนะครับก็แจ้งกันได้ที่ไปรษณีย์ทุกๆสาขานะครับในประเทศไทย
นั่นแหละครับ จริงๆเป็นการทดแทนบุญคุณแผ่นดิน หรือว่าคืนทุนคืนเขาเรียกนะชดใช้
แผ่นดินก็คือใช่
หนี้แผ่นดิน ถูกต้องครับ
ใช้หนี้แผ่นดิน
การเอา มเหสักกับศักดิ์สยามินไปปลูกไว้สักไว้บนแผ่นดินนี้
ใช่
แผ่นดินนี้ จะมีการสักด้วยไม้สักที่ยั่งยืนและเป็นประโยชน์ต่อลูกหลาน
ครับผม ใช่
และยังเป็นสัญลักษณ์ว่าเราจะไม่ตัดมันง่ายๆหรอกครับ เพราะว่ามเหสัก ศักดิ์สยามินเนี่ยของในหลวง
ใช่
แล้วเราก็ช่วยกันกับโครงการพันธุอะไรนะฮะ
พันธุกรรมพืชครับ
พันธุกรรมพืชซึ่งพระเทพก็ดูแลทรงดูแลตรงนี้
อนุรักษ์พันธุกรรมพืช ครับผม
นะครับแล้วคืนทุนหรือว่าคืนกำไรให้แผ่นดินไปในตัว ถ้าคนคิดว่าคุณมีบุญคุณต่อแผ่นดินบ้าง
ใช่
ก็คืนให้กำไรแผ่นดินไป
ใช่เพราะว่าเราเกิดมาในแผ่นดินนี้แน่นอนครับแผ่นดินนี้มีบุญคุณกับเรามหาศาล
แต่ผมเชื่อลุงจำลองครับ
ครับผม
ต้องออกมาใช้หนี้
อืม
นะครับใช้หนี้กับที่เราอยู่ดีกินดีบนแผ่นดินนี้
ใช่แล้วครับ
และพระองค์ทรงปกครองดูแลพวกเราแบบพ่อกับลูก
ครับผม
ดังนั้นสิ่งที่ลูกจะตอบแทนพ่อคือเอาแผ่นดินพ่อเนี่ยให้มีมเหศักดิ์ศักดิ์สยามินพอจะขายที่ดินมันขายยาก
ครับผม
เพราะเรานึกถึงว่าโอ้ไม่ได้วะไม้สักของในหลวงอยู่ตรงนี้
อืม ใช่
คิดง่ายๆแบบชาวบ้านนะครับ
ครับผม <laughs> เอาละครับอย่าลืมนะครับก็ติดต่อกันไปตามที่เราบอกกันไว้นะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นเรื่องดีๆนะครับตอนนี้การประชาสัมพันธ์เองหรือว่าการที่คนไทยทั้งประเทศจะรู้เนี่ยมันยังน้อยมาก
น้อยมาก
เพราะฉะนั้นก็ฝากกันช่วยๆกันพูดกันปากต่อปากก็ได้นะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์กันไป
ดีที่สุดครับ
ด้วยตัวต่อตัวกันไปเรื่อยๆอืม
เมื่อไหร่ที่คุณไปไปรษณีย์ คุณก็ลองคิดถึงเรื่องนี้
ใช่
บางทีเขาจะมีอะไรให้เราเห็นเป็นป้ายเป็นอะไร
ใช่ใช่มีโบชัวร์มีอะไรก็หยิบมาดูหน่อย
เนี่ยแหละครับร่วมใช้หนี้แผ่นดินทำบุญให้แผ่นดินไปกับในหลวงของเราทำเถอะครับญาติพี่น้องที่รักทุกท่านครับ
ครับผม ใช่แล้วครับเอาละครับเข้าสู่เรื่องราวในช่วงแรกส่วนใหญ่นี่เราก็จะเป็นในเรื่องของทั่วๆไปที่เกิดขึ้นใน1สัปดาห์เพราะฉะนั้นเราก็ต้องขอบคุณนะขอบคุณกับเรื่องของเขมรที่จริงๆแล้วผม
ครับ
สบายใจอย่างตรงที่ว่าคนไทยเนี่ยพอเวลาเป็นเรื่องของแผ่นดินจริงๆเนี่ย
อือฮึ
สนใจกันทั้งสิ้นเลยคือห่วงใยแล้วก็ผมเชื่อว่าไม่มีคนไทยคนใดที่อยากเสียแผ่นดินเลยพอเวลาที่จะเกิดที่จะต้องเสียจริงๆไม่มีทาง
ใช่ครับ ก็ถึงตาจนแล้วนะฮะไม่ยอมหรอกครับ
ครับผมก็ยังไงก็แล้วแต่ครับเรายังคงต้องช่วยกันดูแลนะครับแล้วก็อย่าเห็นประโยชน์แต่ส่วนตนมากกว่าส่วนรวมสังคมก็จะดีขึ้นนะครับสำหรับนักการเมืองไทยที่ผ่านมานี่ก็คงจะมีเรื่องหลายๆเรื่อง
<laughs> ถูกครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ผ่านๆมาแก้ไขรัฐธรรมนูญจะมีเรื่องของ การปรองดองบ้างอะไรบ้างนี่หลายๆเรื่องนะครับที่มันเป็นเรื่องราวที่ทำให้อาจจะเกิดวิกฤตขึ้นในบ้านในเมืองได้เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าเกิดว่า
มาตรา 190อะไรนี่อีก
ทุกๆคนในแผ่นดินนี้หรือว่าผู้ที่มีอำนาจหรือมีหน้าที่ใดๆเนี่ย
ครับ
ทำตามพระราชดำรัสนะครับคือทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดแล้วก็อย่างยุติธรรมอย่างซื่อสัตย์บริสุทธิ์รับรองมันจะไม่เกิดปัญหาเหล่านี้เลยที่ปัญหาเหล่านี้มันเกิดขึ้นอยู่เนี่ยณทุกวันนี้ก็เพราะว่านักการเมืองในบ้านเรานั้นยังไม่เคยคิดถึงสิ่งเหล่านั้นเลยคิดแต่ผลประโยชน์ส่วนตนกัน
คือจริงๆ คือเขาเห็นแก่ตัวอยู่เขายังไม่ได้มาด้วยความรักเขายังไม่ได้มาด้วยความห่วงใยเขายังไม่ได้เข้ามาด้วยความจริงใจเขายังไม่อยากให้เราสบายใจ
อืม ใช่ ครับผม ใช่
เห็นไหมมันเป็นเรื่องที่เขาทำตรงข้ามกับความคิดที่ควรจะเป็น
ใช่แล้วครับเมื่อเป็นผู้ปกครองเนี่ยก็จะต้องสร้างความสบายใจแล้วความอยู่ดีกินดีให้กับสังคม
ถูกต้องครับ อย่างในหลวงนะฮะ
ใช่
อย่างราชวงศ์ที่พระองค์ทรงเสียสละทั้งหมด
ใช่
นั่นน่ะเขามาด้วยความรัก
อืม
ใช่ไหมฮะห่วงใยพวกเรา
ใช่
มาด้วยจริงใจเลย
อืม
และอยากให้พวกเราเนี่ยมีความสุขสบายใจ
อืม
สิ่งเหล่านี้มันน่าจะเกิดกับคนไทยทุกคนตั้งแต่ระดับบริหารจนถึงบริหารลูกน้องเล็กๆจนบริหารลูกเมีย
ครับผมเพราะฉะนั้นอยากให้คนไทยทุกๆคนนะครับตอนนี้ถึงเวลาที่พวกเราจะต้องดูในทุกๆเรื่องและก็ให้ความสำคัญในทุกๆเรื่องที่สำคัญมีปัญหาใดๆพยายามเรียนรู้ปรึกษากันคุยกันนะครับเพราะว่าสังคมไทยทุกวันนี้เราต้องยอมรับว่าในโลกนี้เลยดีกว่า
<laughs> นะครับ ครับ อือฮึ
มันผู้คนมากมายเกิดขึ้นปริมาณจำนวนประชากรของโลกนี้ก็มากขึ้นของคนไทยก็มากขึ้นแต่ว่าที่ผ่านมานั้นน่ะ
อือฮึ
เราจะดูเหมือนว่าเราไม่ค่อยมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันก็เนื่องจากว่ามันมีหลากหลายมาในที่มาเข้ามาในชีวิตสมัยใหม่เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันทำให้
ดู มันห่างเหินกันไป มากล่อมแล้ว
เหมือนเป็นกำแพงขวางกั้นอยู่เพราะฉะนั้นมันก็คงจะต้องทำให้ต้องทำลายกำแพงตรงนั้นแล้วก็เปิดใจกันออกมาแล้วก็ให้ความรักแก่กันนะครับอย่างที่เราเคยบอกเอาไว้ว่าเราเห็นด้วยกับการที่จะบอกว่าเฮ้ยเราต้องยื่นความรักให้กันนะถึงแม้ว่ามันจะยากแต่ค่อยเป็นค่อยไป
จริงครับ
ทีละนิดทีละหน่อย
จริงๆแฮมเมอร์มีโครงการอยู่โครงการหนึ่งทำมานานแล้วแต่ไม่ได้สานต่อโครงการสายใยสายสัมพันธ์
อืม ครับผม
ตอนนี้หัวข้อดีนะฮะเปิดใจให้กัน
อืม ครับผม
ในโครงการนี้ใครที่คิดว่าอยากจะสนับสนุนโครงการเราไม่ต้องเสียตังค์ฮะปฏิบัติตามเรื่องราวว่าเราจะต้องเปิดใจให้กัน
ครับผม ใช่
เราจะต้องเสริมสร้าง
คิดถึงการให้ก่อนด้วย
ฮะเสริมสร้างเรื่องสายใยสายสัมพันธ์
ทำยังไงให้มันดี
การเป็นคนไทยด้วยกันเป็นญาติพี่น้องกันเคยเป็นเพื่อนฝูงกัน
อืม อืม
อาจจะแตกกันด้วยคนกลุ่มเดียวเท่านั้นที่ทำให้เกิดความแตกแยกขัดแย้ง
ครับผม
เพราะคนไทยเปลี่ยนไปก็ด้วยบางทีก็คนกลุ่มเดียวเท่านั้น
ครับผม
ที่ทำให้จิตใจมนุษย์เราในไทยเปลี่ยนไป
ครับ
อย่างนั้นต้องเปิดใจให้กันก่อน ไม่เข้าใจอะไรก็คุยกันบ่อยๆสิ
ใช่แล้วครับ
พยายามที่ใช้เหตุผลในการคุยกันแต่ให้นึกถึงสายใยสายสัมพันธ์
อืม
ทุกคนมาด้วยความรัก
ครับ
ทุกคนมาด้วยความจริงใจ
อืม
ด้วยความห่วงใยซึ่งกันและกันสิ่งตอบแทนก็จะเหมือนกัน
ใช่แล้วครับ
อย่างนี้คนไทยทำได้ไหมครับ
ต้องได้ครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นพื้นฐานของคนไทยตั้งแต่สมัยโบราณเป็น
มันไม่ยากเลยครับ ดั้งเดิมครับ
ดั้งเดิมมานะครับเพราะฉะนั้นเรื่องต่างๆเหล่านี้เราก็จะหยิบกันออกมาแล้วก็แฮมเมอร์เองก็จะเริ่มรณรงค์กันไปเรื่อยๆในปีที่35ของพวกเราอย่างที่เราบอกไว้นะครับ
ก็ร่วมรณรงค์กับพวกเราสิครับ
ใช่แล้วครับ
นี่คือการสนับสนุนโครงการสายใยสายสัมพันธ์ของแฮมเมอร์
ใช่แล้วครับ
ร่วมรณรงค์ไปกับพวกเราเปิดใจให้กันครับ
ใช่แล้วครับเพราะเราอยากเห็นสิ่งดีๆสิ่งอะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่ในบ้านเราแล้วมันดีขึ้นเพราะฉะนั้นอะไรที่มันทำให้บ้านเราดีขึ้นเราทำได้เราก็ต้องช่วยกันทำนะครับก็ฝากกันไว้นะครับแล้วก็ในส่วนของเรื่องของงานดนตรีหรือเรื่องของวัฒนธรรมต่างๆเนี่ยเดี๋ยวในช่วงที่2เนี่ยเราจะมีเรื่องราวมาคุยกันนะครับแล้วก็ในเรื่องของบทเพลงเมื่อกี้เราก็เกริ่นมาถึงเรื่องพวกนี้แล้วมันมีบทเพลงที่เราเคยคุยกันไว้แล้วนะครับว่าจะมี1ชุดก็คือเป็นอัลบั้มที่เกี่ยวกับเรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาติวิถีชีวิตและวัฒนธรรมไทยเนี่ย
ครับ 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 ก็คุยกัน ครับ ครับผม
ซึ่งก็ยังคงดำเนินงานอยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นอดใจกันนิดนึงนะครับแล้วก็มีบทเพลงใหม่เพลงหนึ่ง
กำลังอยู่ฮะกำลัง ครับ
ซึ่งเป็นเพลงที่เราออกมารณรงค์ถือว่าเป็นเพลงหัวเพลงแรกที่เราออกมา
เป็น special song ก็คือเป็นเพลงพิเศษนะฮะ
รณรงค์นะครับ แล้วก็ยังไม่ได้นำเสนอใดเพียงแต่เราเริ่มบันทึกเสร็จเป็นเพลงแรกแล้วก็เป็นเพลงที่เราพูดกันมาตลอด ในช่วงนี้นะครับก็คือเป็นเพลงที่เราจะบอกเรียกร้องคนไทยเรียกร้องให้สังคมนั้นเปิดใจให้กันนะครับถ้าเกิดว่าเรามาด้วยใจที่บริสุทธิ์จริงใจและเปิดใจให้กันเนี่ยผมเชื่อว่า เสียงตอบรับที่ก็กลับมามันก็ต้องเหมือนกัน
มันก็จะเหมือนกัน เพราะว่าเปิดใจให้กันแล้วมันก็มีความจริงใจ
ใช่
ถ้าหากคุณไม่คุยกันคุณก็เก็บไว้ในส่วนลึกของหัวใจ
อืม
มีอะไรก็คุยกันสิครับ
อืม
คิดซะว่าเรามีสายใยสายสัมพันธ์เป็นพี่น้องกัน
อืม
ต้องเปิดใจให้กัน มันก็เป็นเพลงใหม่นะฮะบางทีก็ช่วยๆกันร้องเพราะว่า
อืม แล้วก็ร้องที่นี่เป็นที่แรกอะครับ
ร้องไปร้องมามันจะหลงไปเป็นเพลงอื่นได้ ฉันมาด้วยความรัก มาหาเพราะห่วงใย
เข้ามาอย่างจริงใจ
อยาก
เห็นเธอสบายใจ
แต่ก่อนดูห่างเหิน มางเมินดูห่างไกล เธอฉันใช่อื่นใด
จะก้าวไปด้วยกัน
เปิดใจกันสักหน่อย
พูดจากันบ่อยๆสัมพันธ์ทีละน้อยร้อยความผูกพัน
ฉันมาด้วยความรัก มาหาเพื่อสร้างสรรค์ สายใยสายสัมพันธ์
เธอฉันจะยืนยง
เปิดใจกันสักหน่อย
พูดจากันบ่อยๆสัมพันธ์ทีละน้อยร้อยความผูกพันเปิดใจกันสักหน่อยพูดจากันบ่อยๆสัมพันธ์ทีละน้อยร้อยความผูกพันเปิดใจกันสักหน่อยพูดจากันบ่อยๆสัมพันธ์ทีละน้อยร้อยความผูกพัน